พูดว่าเดี๋ยวเช้าลงไปเดี๋ยวมึงเจอกูจะแทงมันแทงผมอะไรเงี้ยพอพูดอย่างนี้มาผมก็ระแวงแล้วผมก็นอนอยู่ไม่สุขแล้วพอเช้ามาปุ๊บผมเขียนจดหมายในบ้านเรียบร้อยแล้วเพราะห้องนั้นจะเปิดก่อนผมบอกว่ามาหยิบเหล็กในตู้มาแล้วมาส่งให้ผมตรงกระไดเลยใช่ไหมใช่ครับผมผมหยิบปุ๊บผมก็ไม่ได้ทำเพลงเขาเห็นเขายืนอยู่ตรงอ่างน้ำ
อ่ะครับ เพื่อรออาบน้ำอยู่
ถูกต้องครับผมผมก็ไม่พูดทำเพลงแล้วผมก็แทงเลยแทงเขาคอเขาก็ยังวิ่งนะตอนตอนตอนที่เลือดออกหน้าไม่มีหน้าแบบซีดนะ
ครับ เริ่ม หน้าซีดแล้ว
ครับเพราะผมยังกวดไล่แทงเขาอยู่ไงแทงไปมาสามสี่แผลนะครับนั่นคืองานแรกแล้วก็ออกโรงพยาบาลนอกผมก็ถือเหล็กขึ้นไปบนซอยเลยเพื่อจะรอมอบอะครับแต่ผมไม่คุยแล้วผมขอจะคุยกับผบเรียกผบเข้ามาตอนแรกผบคุยกับผมดีนะเอาลูกวางเหล็กมาเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวมอบแล้วพ่อจะไม่ทำอะไรผมก็วางเลยพอผบหยิบเหล็กไปปั๊บผบหายไปเลยทีนี้ผมเละเลยทีนี้ก่อนที่ผมจะทำเนี่ยผมคิดว่าอะไรจะตามมาผมก็รับได้อยู่แล้วขนาดผมยิงเขาผมยังไม่หนีเลยผมกล้าทำกล้ารับอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่เขาพูดออกมาในคุกอะเขาพูดไม่ถูกคุณจะเล่นใครคุณมาพูดกันไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งเช้าจะลงไปแทงมึงอะไรเงี้ยข้างในมันพูดไม่ได้นะแบบนี้นะมันครับเป็นพูด
อืม
มันเป็นแผลใหญ่นะ